สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้จะพาเพื่อนๆมาพบกับ บอนสีนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือต้นบอนสีนะเพื่อนๆนะครับ ใบเขาจะเป็นสีแบบนี้ครับ ต้นบอนทั่วๆไปเนี่ย ใบเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ บางต้นนะครับ ใบเขาจะเป็นสีแบบนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าบอนสีนะครับ ที่บ้านนี่มีทั้งสีแดงสีขาวสีเขียว นะครับ ผสมกันอยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่เรียกว่าบอนสีครับเป็นไม้ประดับ บ้านนะครับ บางคนก็ขึ้นตามพื้นที่ทั่วไปนะครับ บางคนก็ ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ เยอะแยะครับ แต่ผมนำมา ปลูกในกระถางเพื่อนๆครับเห็นไหมครับนี่ครับ ปลูกในกระถางเพื่อนๆครับนี่ครับ นี่ดูกอครับนี่มันจะเป็นหัวข้างในนะเพื่อน พอเอาหัวมาปลูกก็จะแตกใบอ่อนแตก กิ่งอ่อนๆยอดอ่อนๆเยอะแยะครับนี่ครับ ปลูกง่ายมันเลี้ยงง่ายครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขาครับ เสร็จแล้วก็จะแตกใบใหม่ ออกมาเยอะแยะเสร็จแล้วก็จะเป็นพุ่ม สวยๆแบบนี้กันเพื่อนนี่ครับ เห็นไหมครับหามาปลูกได้เพื่อนๆตาม ถนนหนทางข้างทางก็จะมีบอนสีแบบนี้ขึ้นนะครับเพื่อนเยอะแยะครับ เพื่อนๆก็หามาปลูกเอาไว้เป็นไม้ประดับบ้านครับ สวยๆครับเพื่อนๆบอนสีนะครับ นี่ครับถ้าอยู่ในกระถางแล้วก็จะสวยครับ นี่เพื่อนดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับสวยงามครับเป็นพุ่มสวยเลยนะครับเพื่อนๆครับ ใครเจอที่ไหนข้างทางก็นำมาปลูกประดับไว้ที่บ้านนะครับ ดูแล้วสดชื่นครับสวยงามครับเพื่อนๆ นี่ครับลักษณะเขาครับ สวยงามครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้กับ ช่องสาระพันธุ์ไม้ด้วยนะครับ จะมี พันธุ์ไม้ต่างๆ มาพูดคุยมาแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกันนะครับอันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ